สวัสดีครับท่านผู้ชม ช่อง YouTube ในสวนริมเมือง Channel นะครับ อันนี้ ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนนะครับ โรคและแมลงเยอะผักที่ปลูกไว้ก็จะมีหน้าตาประมาณนี้ อันนี้เป็น กวางตุ้งฮ่องเต้นะครับ ถ้าดูไกลๆนี่สวยงามเลยครับ แต่พอมาดูโครสมาดูใกล้ๆเนี่ยพรุนหมด ทุกใบนะครับ แมลงมันจะเยอะมากช่วงนี้ ช่วงหน้าฝนนะครับ เพราะงั้นก็เลยว่าจะลองทำแปลงผัก แบบยกแคร่ดูนะครับ เพื่อป้องกันไอตัวเพลี้ยกระโดดสีน้ำตาลหรือเปล่าไม่รู้ แต่ว่า เป็นเพลี้ยกระโดดชนิดหนึ่งนะครับ มันกระโดดมากิน หมดเลย ก็เลยจะลองทำแปลงผักยกแคร่นะครับ เพื่อป้องกันการกระโดดมันคงกระโดดสูงไม่ถึงนะครับ เลยไป search ดูที่ทำแปลงผักยกแคร่อะไรพวกนี้ซึ่งใน YouTube หรือที่อื่นก็มีเขาทำกันอยู่เยอะแยะ แต่ดูแล้วราคามันค่อนข้างสูง นี้ ไม่อยากเปลืองงบประมาณ ก็มา ลอง adapt ดูนะครับพอดีไปเจอแปลงผักยกแคร่ของท่านเกษตรอำเภอบางกล่ำครับของพี่มานิต แกปลูกอยู่ที่บ้าน แล้วผมขี่มอเตอร์ไซค์ไปซื้อของก็เลยไปเจอแปลงแกพอดี ก็เลยแอบเข้าไปดูแกไม่อยู่หรอกครับผมพอดีรู้จักกันแกเป็นรุ่นพี่ผมนะครับ ก็เลยไป ก๊อปปี้มาดีกว่าเรียกว่าก๊อปปี้ดีกว่าไม่ได้ adapt อะไรเลยน่าจะก๊อปปี้มานะครับ เดี๋ยวจะพาไปดู ผมก็เลยกลับมาทำนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะพาไปดู อันนี้ผมกำลัง วางแบบอยู่นะครับทดลองดูอยู่อันนี้คือ แปลงที่ทำยกแคร่นะครับยกสูงขึ้นมาประมาณ60เซน พอดีครับอยู่ระหว่าง ถึงระหว่างขาพอดีไม่ต้องก้มมากเวลาจะทำงานหรืออะไรก็สะดวกนะครับสูงประมาณ60เซน โดยใช้กระเบื้องเก่านะครับกระเบื้องลอนเก่าเป็นลอนใหญ่นะครับ วาง2แผ่น นะครับซ้อนกัน2แผ่น จะได้4แถวพอดี ทีนี้มาดูโครงสร้างกันนะครับผมไปดูของพี่มนิตแกทำแล้วก็เลยเอากลับมาก๊อปปี้ของแกมา นี่ จะใช้อิฐบล็อกเป็นฐานนะครับ อิฐบล็อกก้อนหนึ่งก็ตกประมาณสัก7 บาทอันนี้ผมวาง2ก้อนแนวนอนนะครับ แล้วก็วางแนวตั้งขึ้นมาอีก1ก้อนนะครับ อันนี้วางแนวตั้งขึ้นมา1ก้อนจะได้ส่วนสูง ทำให้เราได้แคร่ที่สูงประมาณสัก60 เซนนะครับ นี่ครับ แล้วก็ผมเอาไม้ไผ่ที่เหลือมาเป็นคานนะครับไม้ไผ่ อันนี้ก็เหมือนกันเพื่อนตัดมาให้นะครับของคุณประสานศรีวันแกเป็นเจ้าของสวน ไม้ดอกไม้ประดับแล้วก็รับจัดแต่งสวนอะไรพวกนี้อยู่ที่ ทุ่งลุง นะครับ แก จัดออกแบบจัดสวนให้กับ Central Face ที่หาดใหญ่แล้วก็นครศรีนะครับแกดูแลอยู่ถ้าใครสนใจอยากจัดสวนออกแบบติดต่อที่ คุณประสานศรีวันได้นะครับอยู่ที่หน้าริมน้ำ รีสอร์ทที่ทุ่งลุงนะครับ แกตัดไม้ไผ่มาให้ผมทดลองดูนะครับอันนี้ คือถ้าใช้ไม้ไผ่เนี่ยมันก็ คงอยู่ได้ไม่นานนะครับ ก็อาจจะต้องเปลี่ยนเป็นโครงเหล็กก็ได้ ซึ่งเหล็กกล่องขนาด1 คูณ 1 นิ้วคงไม่เส้นหนึ่งประมาณสัก200 กว่าบาทนะครับ ยาว6 เมตรแต่อันนี้ผมตัดมากว้าง1 เมตรนะครับ อันนี้เหมือนกันผมวาง อิฐบล็อก2ก้อน แล้วก็แนว ตั้งอีก1ก้อนนะครับก็แข็งแรงพอได้แต่ถ้าให้มั่นคงแข็งแรงกว่านี้ก็เอาปูน เทตรงนี้ซะหน่อยมันก็น่าจะยืนอยู่ได้แข็งแรงพอสมควรนะครับ นี่เราก็จะได้ ผักแปลงผักยกแคร่เราจะปลูกในร่องนี้นะครับในร่องของกระเบื้องเป็นร่องใหญ่เป็นร่องลอนใหญ่ของมันนะครับ เนี่ยก็จะได้4แถวพอดี1 เมตร เนี่ย1 2 3 4 เมตร4แถว ครับอันนี้ผมทดลองอยู่นะครับยังทำไม่เสร็จก็เดี๋ยวจะทำ เหล็กโครงทำโครง หลังคาหน่อยหนึ่งกันน้ำฝน ครับแต่อันนี้ให้ดู แบบของผักยกแคร่นะครับแคร่ที่ทำนะครับ เรียกผักยกแคร่ อันนี้2ช่วงก็กระเบื้องใช้กระเบื้อง4แผ่นเป็นกระเบื้องเก่านะครับรื้อมามีแตกมีอะไรช่างมันไม่เป็นไร นะครับ ยังใช้ได้อยู่ ยังรับน้ำหนักได้อยู่ก็ใส่ดินลงไปในร่องนี้นะครับร่องลึก แล้วก็ปลูกได้ อันนี้จะได้กว้าง1 เมตรนะครับไอ้2แผ่นนี้ก็จะได้2 เมตรเศษ เพราะว่ามันมีวางซ้อนกันอยู่นิดหน่อย วางซ้อนทับอยู่เกยกันอยู่นะครับเกยทับกันอยู่ ครับ ครับ อันนี้เป็นแปลงผักยกแคร่นะครับ ใครอยากจะทำก็ลองเอาไปทำนะครับ อันนี้ผมบอกว่าผมก๊อปปี้มาครับจากของท่านเกษตรอำเภอนะครับอำเภอบางกล่ำนะครับ แต่ของท่านนะท่านทำด้วยเหล็กนะครับ โครงนี้ แต่ผมทดลองนะครับ อันนี้ผมทดลองใช้ไม้ไผ่ดู มันน่าจะได้สักรุ่นสองรุ่นแหละครับ เพราะว่ามันอาจจะโดนน้ำหรืออะไรพวกนี้ไม้ไผ่มันก็จะผุนะครับ ก็จะต้องเปลี่ยนเป็นโครงเหล็กเหมือนของแกแหละครับ โอเค